มื้อนี้แม่ตายกับซิมีเรื่องเล่าให้ฟังพี่น้อง อยู่สวีเดนอยู่กับผัวต้องจ่ายค่าบ้าน ต้องจ่ายค่ากับข้าว ต้องหารกันคนละครึ่งสิอยู่ สวัสดีค่ะ Katai Mom Story มาพบพ้อกันเช่นเคยนะคะมื้อนี้กะคือเก่าพี่น้องคิดฮอดพี่น้องก็เลยมาอยากพบปะอยากคุยอยากเว้าอยากอยากเว้านำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อืมมื้อนี้แม่ตายสิมาเว้าเรื่องว่า เอ๊ะ คือว่าได้ผัวฝรั่งคือได้จ่ายค่าบ้าน คือได้จ่ายค่าน้ำคือได้จ่ายค่าไฟ คือได้จ่ายค่ากับข้าวคือได้หารกันคนละครึ่งพี่น้องมื้อนี้แม่ตายสิมีคำตอบสิมีสิมีมาบอกให้ฟังนะคะ คือตัวแม่ตายเองก็ได้เฮ็ดคือกันพี่น้อง อืม ตอนแรกถามว่าตกใจบ่ตกใจดิพี่น้อง ว้าว มึงเคยให้กูจ่ายค่าบ้านซอย ว้าว ซื้อกับข้าวคือหารกันคนละครึ่ง ว้าว มึงคือบ่เป็นสุภาพบุรุษนู่นนี่นั่น อืม ตัวแม่ตายเองก็เจอ พี่น้อง ถามว่าผัวก็บ่ได้แม่นผัวรวยมากมายพี่น้องเอ้ยก็เป็นมนุษย์ขี้เป็นมนุษย์ขี้เหม็นเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วเขาก็เฮ็ดงานเงินเดือน เขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคือกัน ถามว่าต้องจ่ายบางคนยิ่งหนักยิ่งหนักก็ไม่ตายอ่ำบ่ให้บ่ให้ส่งเงินบ้านบ่ให้ส่งเงินเมือไทยเด็ดขาดนู่นนี่นั่น ให้ส่งได้แค่หน่อยๆรึบ่ให้ส่งเลย อืม ห้ามส่งเงินกลับไทยเด็ดขาด นู่นนี่นั่นจำกัดว่าเงินต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไง พี่น้อง อืมตัวแม่ตายเองก็เป็น อืม แต่ว่าบ่หนักขนาดนั้น เพราะว่าแม่ตายหาเองได้ หาเงินได้ไม่ขอเขา เออ แต่ว่าถามว่าช่วยหารคนละครึ่งนี่แม่ต่ายช่วย เพราะว่าแม่ต่ายมีลูก อืม เขาบอกว่าเขาจ่ายทุกอย่าง เขาจ่ายทุกอย่างนู่นนี่นั่น ช่วย อืม ก็ช่วย <coughs> ซิมีเคสเว้าของหมู่ให้ฟังนะคะ อันนี้ก็คือบ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็คือ หารทุกอย่างซื้อทุกอย่าง ขนาดซื้อถุงเท้าให้ลูก ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกก็ยังหาร จังซี่ก็มียิ่งเจ็บ ยิ่งหนัก เพื่อนๆ ตอนแรกถามว่ารับได้ไหม รับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่กับแฟนไทยสามีไทย สามีให้ถือกระเป๋าตังค์สามีจ่ายให้จั๊วๆจั๊วๆเนาะพี่น้องบ่มีว่ามาหารมาคิดมาเล็กมาน้อย ถามว่า ถามว่า ตอนแรกรับได้บ่รับบ่ได้พี่น้องรับบ่ได้ตกใจ ตกใจตกเข้ามา เอ้ามึงก็สิให้กูหาร มึงก็สิให้กูจ่ายค่าบ้าน มึงสิให้กูเคยสิให้กูจ่ายกับข้าวอืม แต่ว่ามาศึกษาวัฒนธรรมเขาจริง ๆ แล้วก็เลยเข้าใจว่า เออ เขาเป็นวัฒนธรรมพ่อแม่เขาเลี้ยงมาอย่างนั้น ขนาดซื้อนมให้แม่ขวดหนึ่งซื้ออาหารให้แม่ ซื้ออะไรให้แม่ก็ยังหารกันก็ยังแม่ก็ยังเอาเงินคืนให้ เขาจะเป็นวัฒนธรรม ตัวใครตัวมันวัฒนธรรม ต้องหารกันครึ่งๆต้องออกกันครึ่งๆอืม ดีแล้วเด้ที่แม่ตายที่เฮาข่อยบ่ได้ออกครึ่งหนึ่งค่าใช้จ่ายในบ้านหลายคือหยังนี่ข่อยออกแค่บ่กี่พัน อืม ก็ก็นับว่าดีนะว่าโชคดี เมียบางคนได้ออกครึ่งหนึ่งไปด้วย แต่ว่าบางคนก็ดีไปอย่างว่า ผัวเขาอาจจะรวยผัวเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ก็คือไม่ให้เมียออกอืมแต่ว่าแม่ต่ายตัวแม่ต่ายเองนี่พี่น้องด้วยความที่ว่ามีลูกด้วยกันสองคนเออเจ้าของก็มีรายได้เออในระดับหนึ่งที่มันก็โอเคเยอะในระดับหนึ่งก็เลยออกซอยเออแต่ว่าบางคนออกหมดดิพี่น้องออกถ้าเป็น ถ้าเป็น อ่า Swedish กับ Swedish เนี่ยเมียฝรั่งกับฝรั่งเนี่ยเขาจะหารกันคนละครึ่งครึ่งเลยเด้พี่น้องผัวครึ่งหนึ่งเมียครึ่งหนึ่งค่ารถครึ่งหนึ่งนู่นนี่นั่นครึ่งหนึ่งแต่อันนี้ดีว่าสามีแม่ต่ายเอาน้อยเดียวแต่ว่าก็ให้เขานั่นแหละเพราะว่าเขาจ่ายทุกอย่างสามีซื้อรถสามีซื้อรถให้สามีจ่ายทุกอย่างเบ็ดเตล็ดอะไรให้แม่ต่ายทุกอย่างอันนี้ก็คือก็คือโอเคก็ก็ให้เขาไปอืม แต่ว่าบางคนสินักนักก็ไม่ตายให้ทุกอย่างจ่ายทุกอย่างแล้วสามี สั่งสั่งการเนาะสั่งการไม่ให้ส่งเงินกลับบ้านนู่นนี่นั่นยิ่งนัก เนาะเพื่อนๆนั่นแหละเพื่อน มีสามีฝรั่งมันก็บ่ได้ มันก็บ่ได้เขาเอิ้นว่าหยังโรยด้วยกลีบกุหลาบมันก็บ่ได้ดีอย่างที่คิดมีหลายๆคนที่เนี่ยนะสิ้นเดือนมาเธอต้องจ่ายค่ารถช่วยฉันนะเธอเนี่ยขี่รถกับฉันฉันต้องไปรับลูกเธออันนี้คือในกรณีบางคนที่บ่ได้มีลูกนำกันนะคะบ่ได้มีลูกนำกันแล้วสามีอ่าเมียมีลูกติดมาแล้วสามีต้องดูแลเมียนะคะเนี่ยฉันต้องไปรับลูกเธอเนี่ยฉันไม่คิดนะว่าค่าอืม ค่ารถสึกหรอค่าประกันรถฉันยังไม่คิดกับเธอเลยจังสีกะเว้าพี่น้องเออ ฝรั่งเป็นจังซี่เด้พี่น้องเป็นจังซี่หมดถามเมียฝรั่งหลายๆคนเขาสิตกใจว่าเอ้าฝรั่งเป็นจังซี่บ่ย่อใช่ค่ะฝรั่งเป็นแบบนี้ฝรั่งหารหารครึ่งฝรั่งมีการหารครึ่งแต่ว่าโชคดีคักแม่ต่ายนี่สามีแม่ต่ายไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงกับหารครึ่งนู่นนี่นั่นกับเขาสามีแม่ต่ายนี่สปอร์ตซื้อกับข้าวให้จั่วๆเออสามีบางคนอยู่หน้าคัสซ่าพี่น้องอยู่หน้าคัสซ่าอยู่หน้าเวลาจ่ายเงินเนาะ จ่ายคนละครึ่งหกร้อยเอามาสามร้อยว้ายเป็นให้ขนาดขนาดขนาดนั้นแต่ว่าแม่ตายสามีแม่ต่ายไข้แน่ไข้คักไข้แน่เราบ่เป็นจังซั่นแต่ว่าแม่ต่ายก็ เขาเรียกว่าอะไรแสดงสปิริตเพราะว่า เออรายได้ตัวเองก็มีนู่นนี่นั่นเออก็เลยจ่ายนะพี่น้องแต่ว่า สำหรับบางคนนี่แบบเจอนักพี่น้องไห้ฮ้องไห้มาหาแม่ต่ายนี่ ฉันเนี่ยต้องจ่ายให้มันทุกอย่างมันน่ะบางทีมันไม่ยอมลงไปจ่ายมันรอเอาเงินกับฉันเออเมียฝรั่งบางคนเนี่ยต้องซื้อกับข้าวให้ผัวฝรั่งกินก็มีพี่น้อง แบบ ชีวิตมันบ่ได้สวยหรูมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆพี่น้องเอ้ยหาลางเทื่อก็เป็นการสร้างภาพหาลางเทื่อก็เป็นการ อ่าเวลากลับเมืองไทยแล้วใช้เงินฟื้อๆๆเนี่ยสร้างก็บ่ได้สร้างภาพหรอกแต่ว่า สำหรับบางคนที่เขาใช้ได้เขาทำได้ผัวเขารวยจริงเออเนี่ยเขาทำได้จริงๆแต่สำหรับบางคนที่ลำบากจริงๆอันนี้ก็ลำบากจริงๆนี่พี่น้องลำบากจริงๆอยู่เมืองนอกอืมอืมนั่นล่ะพี่น้องกะมาเว้าซ้ำนี่มาเว้าให้ฟังว่าชีวิตเมียฝรั่งไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หารครึ่งออกค่าบ้านต้องจ่ายเออจังสิก็มีพี่น้องเออเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้องนะมื้อนี้ก็เวลาก็ไหลหลังมาแล้วก็แม่ไต่ก็สิลาไปก่อนมีเรื่องดีๆมีเรื่องเด็ดๆอีหยังในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่เมืองนอกเมียฝรั่งนู่นนี่นั่นเดี๋ยวแม่ไต่สิมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ตรงนี้นะคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่ายนะคะวันนี้แม่ต่ายต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ